เหล่าเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังนับถืออยู่ในตอนนี้ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะ ก็คลิปนี้เนี่ยเป็น Random นะคะ เดี๋ยวมาเช็ค Energy กันก่อนนะคะ ถ้า Energy ตรงก็ไปฟังกันต่อนะ ถ้า Energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ ไหนขอดูหน่อยนะคะ Energy ของตัวคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มักจะไม่ได้ยึดติดกับความทุกข์ คุณเป็นคนที่ปล่อยวางได้ง่ายอะค่ะ เป็นคนที่วางใจในจักรวาล หรือว่าวางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วางใจในตัวเอง คุณเป็นคนที่เข้าใจถึงอารมณ์ หรือว่าความรู้สึกของตัวเองดีนะ ในตอนนี้โกรธ ในตอนนี้หงุดหงิด ในตอนนี้โมโห คุณจะเข้าใจดี แล้วคุณจะแยกแยะออกว่าอันไหนคือเรื่องงาน อันไหนคือเรื่องส่วนตัว อันไหนคือเรื่องที่ควรจะต้องจัดการ คุณสามารถจัดเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่คุณจะต้องทำในตอนนี้ได้อย่างดีเลยอะค่ะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ คุณจะแยกแยะออกเลย ในตอนนี้ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหากับแฟนอะ คุณจะไม่ได้เอาปัญหาเนี่ยเอามาให้เพื่อน ถ้าในตอนนี้คุณต้องโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการคุยกับเพื่อนอะ คุณก็จะโฟกัสในเรื่องของการคุยกับเพื่อน คือ คือเป็นคนที่แยกแยะอะไรควรอะไรไม่ควร เขาเรียกว่ารู้จักกาลเทศะอย่างนี้มากกว่า อืม ตัวคุณนะคะ ถ้า energy ตรงก็ไปฟังกันต่อนะ ขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณอยู่เนี่ย เขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับคุณคะในช่วงนี้ เขาอยากบอกว่าเขาเนี่ยพยายามปกป้องเนี่ย อืม เขาพยายามปกป้องคุณอยู่ มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามากระทบจิตใจคุณนะคะ บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของแฟนเก่า บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ถูกเพ่งเล็ง ถูกปองร้าย มันอาจจะไม่ถึงขั้นปองร้ายอะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะที่เป็นการแบบอิจฉาริษยาตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ ต้องบอกว่าเขาเนี่ยพยายามปกป้องคุณอยู่ มันเป็นช่วงสถานการณ์หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะต้องเรียนรู้ ตัวคุณจะต้องเติบโตนะคะ ถ้าคุณสามารถก้าวผ่านในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปได้ คุณสามารถเข้าใจถึงสิ่งต่างๆที่เข้ามาในตอนนี้ ถ้าคุณเข้าใจแล้วคุณเรียนรู้แล้วและก้าวข้ามผ่านมันไปได้อะค่ะ คุณจะได้เติบโตไปอีกสเต็ปหนึ่ง คุณจะได้ก้าวไปสู่อีกบทเรียนหนึ่งที่ตัวคุณจะได้ไม่ต้องมาเจ็บปวดกับเรื่องเก่าๆ จะได้ไม่ต้องมาเจ็บปวดกับเรื่องเดิมๆอีกต่อไป ซึ่งเมี่ยงว่านะ จากไพ่ที่อ่านมาที่เป็น energy ของตัวคุณน่ะ คุณ คุณสามารถก้าวข้ามผ่านมันมาได้แล้วนะ อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของจักรวาลที่กำลังจะสื่อว่าคุณเก่งมากเลยอ่ะ การที่คุณสามารถข้ามผ่านมันมาได้ คุณเก่งมากจริงๆนะคะ ไหนขอดูหน่อยนะคะ ขอดูไพ่ Oracle หน่อย อืม คือบางครั้งเนี่ย อะไรที่มันไม่ควรจะต้องสู้ ไม่ ไม่ควรจะต้องไฟท์แล้วอะ ก็ควรที่จะปล่อยมันไป ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เหมือนกันค่ะ บางคนเนี่ยจะพยายาม take action อยู่อย่างเดียวเลย เพื่อที่จะให้เขากลับมา แต่พอเขากลับมาสถานการณ์มันก็เหมือนเดิม หนังสือเล่มเดิมมันก็จบแบบเดิมอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันไม่คู่ควร ก็ควรที่จะปล่อยมันไป อะไรที่มันไม่ควรที่จะเหนี่ยวรั้งไว้อะ คุณก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปยื้อ ไม่ต้องดื้ออะค่ะ ไม่ควรที่จะดื้อ ควรที่จะปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็ถ้าหลังจากที่คุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อะ เชื่อไหมคะ ความมั่นคงในชีวิตคุณ การเงิน การงานนะคะ มันจะเข้ามาเติมเต็มกับคุณเอง คุณจะเติบโตไปได้ คุณจะมีครอบครัวที่มั่นคงมากกว่านี้ ครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวแบบสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันไม่คู่ควรก็ต้องปล่อยมันไป อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่มันเหมือนตัวเขาเองก็ไม่ได้เห็นค่าในตัวคุณ คุณปล่อยค่ะ คุณต้องปล่อย คุณต้องยอมศิโรราบให้กับสิ่งเหล่านี้ มันอาจจะไม่ได้เป็นการยอมแพ้นะ แต่มันเป็นการที่เราอะเลือกที่จะรักแล้วก็เคารพตัวเองมากกว่า อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมปล่อยเนาะ อะไรที่ควรปล่อยก็ต้องปล่อยนะคะ